สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ติดตามรับชมทบทวนได้ใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ ไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ทำไมเขารวย ทำไมเราจน คนจะรวยต้องมีบุญ บุญเก่าเราไม่รู้มีมากน้อยเพียงใด แต่บุญใหม่เราต้องสร้าง ต้องสั่งสมแล้วหมั่นนึกถึงบุญ เพราะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จทั้งปวง หมั่นทำใจให้ใสๆ ดวงบุญจะได้ใสๆ อธิษฐานให้บุญบันดาล ให้มีช่องทางหากเรานึกถึงบุญ ใจก็จดที่บุญ กระแสทานแห่งบุญก็จะหลั่งไหลมาที่ตัวเรา เมื่อบุญเต็มเปี่ยมก็จะสามารถดึงดูดทรัพย์สมบัติมาได้ บุญเป็นเหตุแห่งความสำเร็จ ความรู้ความสามารถเป็นเพียงส่วนประกอบ จังหวะที่ดีถ้อยคำที่มีพลังให้สำเร็จได้นั้น ต้องอาศัยกำลังบุญ บุญเป็นเบื้องหลังแห่งความสุขและความสำเร็จนะคะ หมั่นสั่งสมบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ ในช่วงนี้ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีอุปสมบทสามเณรเตรียม ดี ซี ไอ รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวน เก้า รูป ณ อุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายค่ะ โดยภายในงานมีสามเณรรวมทั้งเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการบวชผู้ปกครองและสาธุชนได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย ซึ่งได้ประกอบพิธีอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม ซึ่งทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีถวายผ้าไตรและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สามเณรผู้เข้ารับการอุปสมบทเพื่อออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเป็นการดำรงไว้ซึ่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้ผ่องใส
ก็ให้เรา
เป็นภาชนะรองรับบุญจากการถวายผ้าไตรแด่สามเณรตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย และในโอกาสนี้ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรบรรลุธรรม พิธีถวายกองทุนสนับสนุนการศึกษาพระภิกษุสามเณร พิธีกล่าวคำถวาย ทุนสนับสนุนการปฏิบัติธรรม พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายกองบุญอุปถัมภ์งานบวช และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้น้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่สามเณรผู้เข้ารับการอุปสมบทในพิธีอุปสมบทสามเณรเตรียม ดี ซี ไอ รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ยังความปลาบปลื้มปีติให้กับท่านเจ้าภาพ และผู้มีบุญทุกท่านที่ได้ร่วมสนับสนุนบุญบวชในครั้งนี้ และโอกาสนี้ผู้แทนสามเณรได้กล่าวสัมโมทนียกถาถึงความตั้งใจที่จะมาร่วมบวชในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีถวายบาตรโดยคณะผู้ปกครองและคณะญาติมิตรได้ถวายแด่สามเณรเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขาร ซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญยิ่งที่ผู้ปกครองรอคอยจะได้เห็นสามเณรบวชเป็นพระภิกษุ สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง โดยสามเณรทุกรูปได้มีการเตรียมความพร้อมฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดี ก่อนที่จะได้เข้ารับการอุปสมบท ต่อด้วยพิธีอุปสมบทโดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งพิธีกรรมในวันนั้นเป็นภาพแห่งความงดงามที่มีการบังเกิดขึ้นของศาสนทายาทผู้ที่จะดำรงรักษาสืบทอดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าที่ใครคนใดคนหนึ่งจะตัดสินใจสละจากเพศคฤหัสถ์ สู่เพศบรรพชิต เพราะต้องผ่านการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างยิ่งยวดเพื่อเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน นอกจากนี้ยังได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดาอีกด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะกับสามเณรเตรียม ดี ซี ไอ ทุกๆรูปและผู้ปกครองนะคะรวมทั้งคณะญาติมิตรด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราไปรับฟังข่าวนะคะจากลูกพระธรรมจังหวัดจันทบุรีค่ะได้ถวายผลไม้และทุเรียนจำนวน สี่ร้อย กิโลกรัมนะคะแด่พระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกายค่ะ
ให้ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆกันสักครู่หนึ่งนะ
เมื่อวันที่ สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ลูกพระธรรมจังหวัดจันทบุรี นำโดยกัลยาณมิตรถนอมจันทวงศ์ได้ถวายผลไม้ซึ่งประกอบด้วยเงาะมังคุดลองกองและทุเรียน
และเทวดาทั้งหลาย บางคน
จำนวนสี่ร้อยกิโลกรัม
เป็นที่ระลึกคบหา
พร้อมทั้งถวายพริกไทยเพื่อให้ทางโรงครัวนำไปใช้ประกอบภัตตาหาร
ประการที่สาม ชื่อเสียงอันดีทานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ
ถวายแด่พระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกาย
สัพพสัง
ซึ่งการทำบุญในครั้งนี้ปรารภเหตุ
อะระหะโต
เนื่องในวันคล้ายวันเกิด
สัมมา สัมพุทธัสสะ
จึงได้นำผลไม้มาถวายเป็นสังฆทานทุกปี
ภะคะวะโต
เพราะมีความศรัทธาในวัดพระธรรมกาย
อะ ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้ว
เนื่องจากมีพระภิกษุสามเณรผู้ประพฤติปฏิบัติชอบเป็นจำนวนมาก จึงอยากถวายผลไม้ที่มีรสเลิศ และเป็นการสั่งสมบุญตามวิถีชาวพุทธ ในการทำหน้าที่บำรุงพระพุทธศาสนา ร่วมกันดูแลอุปถากพระภิกษุสามเณร ให้ท่านมีกำลังในการศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปุราปาริปุเรติสาคารัง
และประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะเป็นพระแท้โปรดญาติโยม
เอ วะเมวะ ทุกประการเทอ
ซึ่งในแต่ละวันจะมีคณะเจ้าภาพเดินทางมาทำบุญ
ญ เดี๋ยวเราบูชาพระกันนะครับ
ถวาย
สี
ผักผลไม้เครื่องบริโภค
ริสนิจังวุฒา
ณ โรงครัวเจ็ดสิบเอ็ดปี วัดพระธรรมกายเป็นจำนวนมากค่ะ
เอามาถวายให้กับ คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายนะครับ
ก็ได้มาถวายทุกปี วันนี้ก็เอาทุเรียนมังคุด เงาะลองกองพริกไทยมาถวายค่ะปลื้มที่ได้มาถวายแล้วก็ <laughs> ขอบุญหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายถือให้ผลผลิตที่สวน ได้มีผลผลิตเยอะๆจะได้มาถวายได้เยอะๆทุกปีค่ะทำบุญเห็นพระเยอะๆก็อยากเอามาถวายเป็นสังฆทานที่วัดพระธรรมกายค่ะทำบุญมาตั้งแต่ ยังไม่รู้เรื่องอะตั้งแต่ปีสามหนึ่งอะเข้ามาก็รู้สึกว่า ทำบุญที่วัดพระธรรมกายรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ได้ผลทำอะไรก็คือ มีผล ได้สมอย่างอธิษฐานแล้วก็เลยอยากทำบุญต่อเรื่อยๆค่ะปลื้มปิติค่ะที่ได้ถวายพระเยอะๆแล้วก็ถูกเนื้อนาบุญที่เราศรัทธาทำอยู่ตลอด ก็ปลื้มในบุญที่ได้ถวายพระเยอะๆค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวจากโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพรค่ะ จัดอบรมค่ายศีลธรรมและปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่กว่า หกร้อย คนค่ะ สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นณธุดงคสถานชุมพร โดยโรงเรียนศรียาภัย จังหวัดชุมพรได้นำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่จำนวนกว่า หกร้อย คน มาเข้ารับการอบรม พร้อมทั้งเป็นการปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ด้วย โดยภายหลังพิธีเปิดการอบรมแล้วพระอาจารย์ได้เทศสอนธรรมะ พร้อมทั้งนำคณะครูนักเรียนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นั่งสมาธิทำใจให้สงบนิ่ง พร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทีมงานได้ให้การอบรมในครั้งนี้ จากนั้นนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติคุณธรรมพื้นฐานทั้งความมีระเบียบ มีวินัย เคารพ และอดทน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งนักเรียนทุกท่านต่างให้ความร่วมมือและสนุกสนานกับการเข้าในทุกกิจกรรมเป็นอย่างมาก ซึ่งกิจกรรมการอบรมในครั้งนี้ถือเป็นหลักเชื่อมบ้าน วัด โรงเรียนให้กับนักเรียน เพื่อเป็นหลักในการใช้ชีวิตตามพระพุทธศาสนา และเพื่อเป็นต้นแบบให้กับเพื่อนนักเรียนในโรงเรียน และเป็นคนดีของสังคมต่อไป ภายหลังจากจบโครงการน้องๆนักเรียนทุกคนต่างประทับใจที่ได้รับความรู้มากมาย และสามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะกับการเรียนค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับการปฐมนิเทศนะคะ ด้วยการปลูกฝังศีลธรรมอันดีงามค่ะ มาต่อกันนะคะ ที่คณะกรรมการฝ่ายชุมชนสันติสุขชมรมพุทธรักษาจังหวัดยะลา ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนชาวบ้านไทยพุทธในพื้นที่เพื่อพูดคุยถึงการเข้าร่วมโครงการชุมชนสันติสุขค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา คณะกรรมการฝ่ายชุมชนสันติสุขชมรมพุทธรักษาจังหวัดยะลา นำโดยนางอารยารัตนเสถียร พร้อมคณะทำงานได้ลงพื้นที่ชุมชนหลังกองร้อย อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เพื่อเยี่ยมเยียนชาวบ้านไทยพุทธในพื้นในพื้นที่ และเพื่อพบปะพูดคุยกับนางศรีสุพรแซ่เจง เกี่ยวกับวัตถุประสงค์และรายละเอียดของการเข้าร่วมโครงการชุมชนสันติสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับโครงการชุมชนสันติสุขเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมและพัฒนาศีลธรรมให้กับผู้นำและสมาชิกในชุมชน เพื่อการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนอย่างเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ ก้าวข้ามผ่านความขัดแย้ง ด้วยการใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดสันติภาพและสันติสุข เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืน เป็นชุมชนต้นแบบด้านศีลธรรม และสามารถดำเนินกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาได้ค่ะ
แม้เราจะตายโลกมันเปลี่ยนแปลงสถานที่ตรงนั้นยังเป็นอุโบสถพระวินัยบอกอย่างนั้นสีมาซ้อนสีมาไม่ได้โบสถ์ซ้อนโบสถ์ไม่ได้ตรงนี้เราไม่รู้ว่าเคยเป็นโบสถ์หรือเปล่าเราจะต้องสวดถอนเมื่อพระสวดผูกสีมาความศักดิ์สิทธิ์เป็นเนื้อที่ของโบสถ์จะทะลุลงไปใต้ดินใต้น้ำจากลูกนิมิตหนึ่งโยชน์วันนี้เป็นโบสถ์อีกหมื่นปีแสนล้านปีตรงนี้ก็ยังเป็นโบสถ์ความศักดิ์สิทธิ์และความสำคัญของพื้นที่ยังมีขนาดนี้ฉะนั้นบุญที่เราสถาปนาสร้างโบสถ์จึงไม่มีที่สิ้นสุด สามสิบสี่สิบ ปี วัดพระธรรมกายออกไปเผยแผ่ในต่างประเทศเราก็สร้างวัดสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีคือพระภิกษุเราจึงสร้างโบสถ์บวชชาวท้องถิ่นในทวีปนั้นๆที่สำคัญการกรานกฐินความจะสำเร็จให้กับผู้รับคือพระภิกษุจะต้องทำในอุโบสถเขตพัทธสีมาได้บุญใหญ่ทั้งส่วนของผู้ทอดและผู้รับถัดไปพระภิกษุทำสังฆกรรมพระปาฏิโมกข์ความบริสุทธิ์ของพระที่จะมีได้ชำระศีลจะต้องทำในอุโบสถเขตพัทธสีมาโบสถ์คือศาสนวัตถุสำคัญที่สุดในวัดครั้งนี้เรามีการสถาปนาโบสถ์วัตถุประสงค์หลักของปีนี้อายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยจึงได้ร่วมถวายบูชาทำสถาปนาโบสถ์สามประเทศสามทวีปทวีปยุโรปวัดพระธรรมกายลอนดอนสร้างวัดมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วก็มีอาคารหลังใหญ่ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าอีกศาสนามาสถาปนาเป็นอุโบสถส่วนที่อเมริกาวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ก็เป็นโบสถ์เก่าอีกศาสนาซึ่งเราก็ไปสร้างวัดอายุพอๆกับที่ลอนดอนสถาปนาอีกหนึ่งโบสถ์แล้วข้ามมาที่ทวีปเอเชียของเราประเทศญี่ปุ่นสร้างมานานเหมือนกันวัดพระธรรมกายโตชิงิแล้วมีอาคารที่เหมาะสมเป็นอาคารเก่าปรับปรุงแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เป็นอุโบสถพระผู้ใหญ่ท่านเคยบอกไว้ว่าอุโบสถเปรียบเสมือนอายตนะนิพพานที่อยู่ในเมืองมนุษย์เพราะเป็นที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อท่านให้พรใครที่ไปปิดทองให้ทุกคนได้รวยและเข้าถึงธรรมหลวงพ่อเมตตามากมอบลูกนิมิตตั้งชื่อว่าลูกนิมิตมหาสมบัติเป็นดวงแก้วสามลูกสามทวีปสามประเทศเป็นประวัติศาสตร์ให้กับลูกๆทั่วโลกได้นำไปประดิษฐานในอุโบสถเพื่อเป็นลูกนิมิตประจำอุโบสถและลูกนิมิตดวงนี้สำคัญไม่ใช่เฉพาะเอาไปเป็นเขตของสีมาแต่ว่าเป็นลูกนิมิตเพื่อนึกแล้วให้เข้าถึงธรรมหลวงพ่อทัตตาทำหน้าที่ไปมอบให้กับตัวแทนทั้งสามทวีป พระของขวัญหลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตหน้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วพระของขวัญชุดนี้ถูกนำไปเก็บไว้ที่ทวีปยุโรปวัดพระธรรมกายบาวาเรียยังไม่มีการมอบให้ที่ไหนคณะกรรมการเห็นว่าได้เวลาอันสมควรในวาระที่เราสถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายลอนดอนทวีปยุโรปเราขออนุญาตนำพระของขวัญชุดนี้มาแต่งองค์ทรงเครื่องใส่กรอบทำให้สมฐานะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามามอบให้กับญาติโยมเป็นเครื่องระลึกนึกถึงบุญความสำคัญคือพระของขวัญชุดนี้หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ได้มอบให้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด หลวงพ่อท่านเคยบอกไว้ว่าการทำบุญประดิษฐานลูกนิมิตมหาสมบัติการผูกสีมาสถาปนาอุโบสถให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานี้กว่าจะบังเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆใครได้สร้างบุญตรงนี้แล้วจะได้บุญเยอะมากและจะต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นถึงจะทำได้ถึงจะได้สร้างบุญตรงนี้ถ้าอยู่ในสภาวะอื่นในรูปกายอื่นไม่สามารถจะทำได้ทำได้เพียงอนุโมทนาบุญเท่านั้นสถาปนาอุโบสถทั้งสามทวีปเราเริ่มต้นที่ประเทศญี่ปุ่นทวีปเอเชียในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนข้ามไปอีกหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าเป็นวันเสาร์คือวันที่ ยี่สิบ สอง มิถุนายนที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษข้ามไปอีกหนึ่งอาทิตย์คืออาทิตย์ถัดไปวันที่ สามสิบ มิถุนายนวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาหลวงพี่เชิญชวนพวกเราว่าใครมีโอกาสมีเวลาเราไปร่วมสถาปนากัน อย่าให้ขาดบุญสำคัญในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เป็นเดือนสำคัญเป็นเดือนของความบริสุทธิ์บริบูรณ์เป็นเดือนแห่งการสั่งสมบุญเพื่อทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อคุณครูพี่ใหญ่ของพวกเราในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีให้สมกับความตั้งใจและความในใจที่เราบอกว่าเรารักหลวงพ่อเราบูชาหลวงพ่อขอเรียนเชิญทุกๆท่าน
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ช่วงนี้เรามารับชมข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมยอกยาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียได้จัดปฏิบัติธรรมให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยกัจจามาดาค่ะ เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยกัจจามาดา หรือ ยู จี เอ็ม เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเมืองยอกยาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ได้นิมนต์พระมหามนตรี จริตมันโต เป็นประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมยอกยาการ์ตาและพระปวิทัยวชิระวิชโช เพื่อมาแสดงธรรมและสอนการนั่งสมาธิให้แก่นักศึกษาชมรมพุทธมหาวิทยาลัยกัจจามาดา นอกจากนี้นักศึกษายังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่พระอาจารย์ ก่อนที่จะได้มีกิจกรรมถามตอบปัญหาธรรมะ รวมถึงมีกิจกรรมกลุ่มเพื่อสร้างความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้น ซึ่งจากการเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว นักศึกษาได้รับความรู้และฝึกปฏิบัติจริง ทำให้ได้รับความสนุกสนาน เบิกบานในการร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี ส่วนในช่วงท้ายของกิจกรรม พระอาจารย์ได้มอบพระธรรมกายองค์สีขาวให้ทางชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยกัจจามาดาเพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และปฏิบัติบูชาในเทศกาลวิสาขบูชาด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าภาคพื้นอเมริกาและร่วมปิดแผ่นทองสมโภชลูกนิมิตมหาสมบัติ เพื่อร่วมสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ค่ะ โดยภายในงานเป็นพิธีบรรพชาและอุปสมบทของกัลยาณมิตร อลงกรณ์แจทอง ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า ทั้งยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรดวงฤดี ชีตแดม กัลยาณมิตร หัตถชน ปีเตอร์สัน และทิศหก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญที่พักสงฆ์และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรณที กัลยาณมิตรแดนธีระตั้งพิสุทธิพงษา และกัลยาณมิตรไบรอันแมทธิว กัลยาณมิตรอรุณวรรณ กัลยาณมิตรแคทเธอรีน ภัควัน กัลยาณมิตรบอนนี่ และกัลยาณมิตรณัฐวรรณ แมคเคิร์น เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่า สิบเก้า วัดภาคพื้นอเมริกา โดยริ้วขบวนคณะเจ้าภาพผ้าป่าบรมเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ได้อัญเชิญผ้าป่าภาคพื้นอเมริกาเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่พระครูภาวนาวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ จะได้นำคณะเจ้าภาพและสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นกัลยาณมิตรบุญยูรูปผักชีและครอบครัวเหมสถาปัตย์เป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้อัญเชิญผ้าป่าภาคพื้นอเมริกาถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญบำรุงวัด พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนได้น้อมปัจจัยและไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีปิดแผ่นทองสมโภชลูกนิมิตมหาสมบัติ เพื่อร่วมสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ และโอกาสนี้พระครูประกาศพุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายฟลอริดา ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคค่ะ โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีถวายกองบุญภัตตาหาร นำกล่าวโดยกัลยาณมิตร นันทนา บุญเถลิงศักดิ์ และครอบครัว พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรณฤมลรือชา มอสซิงเกอร์ และกัลยาณมิตร เคนส์ วัจจา พิธีกล่าวคำถวายกระเบื้องปูพื้นสำหรับโรงครัวนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประและกัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บทถวายพรพระ ส่วนสาธุชนผู้มีบุญได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ซึ่งกิจกรรมงานบุญตลอดทั้งวันสร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ มาต่อกันกับโซนยุโรปบ้างนะคะไปกันที่วัดพระธรรมกายบอกโดประเทศฝรั่งเศสค่ะได้จัดปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ค่ะ โดยภายในงานคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายบอกโดประเทศฝรั่งเศสทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเช้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอาราธนาศีลห้าพร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้ร่วมกันถวายไทยธรรมแด่พระอาจารย์ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองและยังเป็นการทำนุบำรุงสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปพร้อมทั้งยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีและเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องถือว่าเป็นการประกอบเหตุสั่งสมบุญอย่างถูกหลักวิชาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจากทั่วประเทศด้วยนะคะส่วนที่ไหนจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะอันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงห้าอันดับสี่นครหลวงหกอันดับห้านครหลวงเก้าอันดับหกนครหลวงสิบหกอันดับเจ็ดนครหลวงสิบสองอันดับแปดนครหลวงสิบเอ็ดอันดับเก้าแก้วภูธรเก้าและอันดับสิบนครหลวงสิบเจ็ดค่ะ และสำหรับยอดสวดท็อป สิบ นะคะจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งจังหวัดศรีสะเกษอันดับสองจังหวัดสกลนครอันดับสามจังหวัดมหาสารคามอันดับสี่จังหวัดร้อยเอ็ดอันดับห้าจังหวัดอำนาจเจริญอันดับหกจังหวัดเลยอันดับเจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีอันดับแปดจังหวัดชลบุรีอันดับเก้าจังหวัดลำปางและอันดับสิบจังหวัดสระบุรีค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมการสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ที่ยอดสวด หกพันสี่ร้อย ล้านจบนะคะ เนื่องในวันวิสาขบูชาวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก สวดแล้วก็ส่งยอดสวดกันมาได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรเทอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และยังมีโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนะคะ ระดับอุดมศึกษา รุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ภาคฤดูฝนเปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาชายที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาแล้วนะคะ ในระดับปริญญาตรีขึ้นไป อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี อบรมระหว่างวันที่ สอง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หกหนึ่งเก้า เก้าเก้าหนึ่งสี่ ค่ะ และเชิญชวนเยาวชนชายนะคะ อายุระหว่าง เก้าถึงสิบหก ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติ รุ่นที่ สิบสาม นะคะ โดยจะอบรมระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ สมัครได้นะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที ที วาย ศูนย์เจ็ดสอง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกกิจกรรมงานบุญที่ส่งกันเข้ามาให้เราได้ปลื้มใจกันไปทั่วโลกนะคะ ช่วงนี้หมดเวลาของ BoonNews ลงแล้วค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า กิจจกโรสิยานะจะมัชเช ทุกคนควรทำหน้าที่ของตนและไม่ควรประมาทค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ